โอเค สวัสดีครับ วันนี้ ผมมาร์คครับ AKA มากับมาร์ค วันนี้จะมาพูดในหัวข้อบ้านเกิดเมืองนอก โอเค จากตัวเองเนี่ย เป็นคนที่ชอบเที่ยว เนาะ พี่ผู้ชายตรงนั้นก็ชอบเที่ยวใช่ไหมครับ โอเค ก็ตอนเด็กๆเนี่ย อันนี้เริ่มตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย ก็ไปเที่ยวต่างประเทศมันยังยากเนาะ เราก็ต้องไปกับทัวร์ แต่ว่าแม่งเสือกมีวีรกรรมแม่งกับทุกทริปเลย โอเค นี่ก็เลยมาลองแชร์วีรกรรมให้เพื่อนๆฟัง ก็ทริปแรกแบบที่จำได้เลย ตอนแรกแบบไปนิวซีแลนด์ ตอนนั้นแม่พาไปประมาณแบบ7 ขวบ 8 ขวบประมาณเนี้ย ไม่เกินเนี้ย ก็ ไปเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกเว้ย ลงเครื่องเสร็จปุ๊บ เราทำไมอ่ะ เราอยากกินไอติม เราไปเมืองหนาวครั้งแรก เชี่ย แม่งเจอไอติมเว้ย ไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันไหม เวลาเจอไอติมอยากกินชิบหายเลย ไปเมืองหนาว ก็พอเจอไอติมเนี่ย ก็ไปงอแงขอเงินแม่แบบ เราฝากเงินแม่ไว้ แม่งเริ่มจากตรงนี้แหละ ปกติเนี่ย ขอเกริ่นนิดนึงกัน แม่เนี่ยไม่เคยตี แทบจะไม่เคยตีเลย วันนั้นไงไม่รู้ ไปงอแงแหละ แกก็คงแบบยุ่งๆอยู่ เพราะว่าเพิ่งลงมาผ่านตม.เพิ่งออกจากสนามบินมา อยู่แม่ตบ เชี่ย มันก็คือความรู้สึกแบบ เฮ้ยที่ช็อกอะ แม่ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลย แล้วแบบ เอ้า น้อยใจ แม่งเริ่มคิดแล้ว กูจะหนีออกจากทริป นี้ทำไงดีครับ ก็ เหมือนแบบ เราก็แบบ เอาละ หนียังไงดีวะ มองซ้าย เขี่ยโล่ง มองขวา เขี่ยโล่ง วิ่ง จะวิ่งแล้ว ฉุกคิด ไอ้เหี้ยเอ้ย ฉุกคิด พูดภาษาอังกฤษไม่เป็น ชิบหาย หนีออกไปเนี่ย กูได้อดตายแน่ๆ ก็เลยอยู่เมืองไทยมาถึงทุกวันเนี่ย โอเค ไป เรื่องที่2 ไปต่อ อย่าท้อ อย่าท้อ ตอนนั้น อีกสักเป็นปี2ปีแหละ หลังจากนั้น ได้ไปออสเตรเลีย ไปซิดนีย์ ออกตัวก่อน เป็นเด็กผี เด็กผี เด็กผีเหมือนกันเปล่า โอเค ก็ ปีก่อนที่จะไปอ่ะ แม่มีโอกาสไปโอลด์แทฟฟอร์ด ทีเนี้ย เขาก็ซื้อกระเป๋าตังค์มาให้เราใบนึง คุณลองคิดดูดิ เด็ก ยังไม่10ขวบอ่ะ คุณได้กระเป๋า ของทีมที่ชอบ จากโอลด์แทฟฟอร์ดของแท้เว้ย มันมีค่ามาก แล้วตอนนั้นเหมือนแม่บอกประมาณ 3-4 พันอ่ะ เงินตอนนั้นเงินปอนด์แม่งแพง เราก็แบบ เอ้ย เอาละ เอาไปใช้เลยทริปแรก นี่ จำได้ว่าอยู่ซิดนีย์ตอนนั้นใกล้ใกล้จะวันกลับแล้ว เหลือเงินอยู่ประมาณ10กว่าเหรียญอะประมาณ 300-400 ใส่ไว้ในกระเป๋า เดินเที่ยวในเมืองกลางคืนอยู่ ปุ๊บสักพัก ไอ้เหี้ยแม่งมีคนวิ่งชนปุ๊บปึ้ง ไม่รู้ใครเคยโดนแบบขโมยแบบนี้เปล่าแม่งวิ่งชนปั๊บ แล้วแม่งหยิบของไปเลย แบบไอ้เหี้ยเราก็ด้วยความแบบ เด็กๆอ่ะแล้วก็มันก็บอกว่าเฮ้ยแบบบอกผู้ใหญ่แบบโดนขโมยโดนขโมย เขาก็เหมือนจะแบบอะไรไหนไหนไหนแม่งไปนู่นแหละ ในใจกูอยากจะบอกขโมยมาก มึงเอาเงินไปเถอะเอากระเป๋ามาคืนกู โอเคอันนี้ก็เป็นเรื่อง เรียกว่าไงดีวะวีรกรรมอ่ะอันที่สองของผมแล้วกัน อ่ะอันนี้เรื่องสุดท้ายแล้วกัน นี้เดี๋ยวจะเกินเวลาป่ะวะเรื่องสุดท้ายแล้วกันนะ ก็รอบเนี้ยโตขึ้นมาหน่อยละประมาณสัก10กว่าปีก่อน อันนั้นประมาณ ยังไม่20อ่ะยังไม่20ไปเที่ยวกับแม่อ่ะอันนี้พาแม่ไปเที่ยวเองแล้วเริ่มโตขึ้นมาหน่อยก็จะมีเมืองนึงที่เราชอบไปเที่ยวกันคือที่มาเก๊าครับ ทีเนี้ยอันนั้นน่าจะครั้งที่2ครั้งที่3มั้ง เราก็ไปเที่ยวด้วยกันผมก็จะเป็นคนนำทัวร์นำพาแม่เที่ยว คือการไปมาเก๊าเนี่ย หลังๆมันเริ่มดีแล้วคนเริ่มใช้ภาษาอังกฤษได้เยอะแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย คุณต้องใช้ภาษามือคุณจะเอาอันเนี้ยคุณต้องชี้ชี้ชี้เพราะพูดภาษาจีนไม่เป็น หน้าจีนเงี้ยแต่ผู้พูดจีนไม่เป็น โอเค ก็ มันก็เย็นแล้วก็เลยแบบถามแม่ว่า แม่กินอะไรดี จากนั้นก็โดนแม่ตบไม่ใช่ยัง ก็เลยแบบเหมือนบอกแม่ว่า แม่ก็อะไรก็ได้อะตามเลยลูกอยากกินอะไร อ่ะด้วยความที่เป็นอาตีขนาดนี้ กูไปนี่แหละ บะหมี่ ไปเจอบะหมี่เจอร้านบะหมี่ก็หาแหละ Google Map ตอนนั้นมันเริ่มมีละ Google Map ไอ้เหี้ยบะหมี่นะ Google Map ป่าวะแต่หาเจออะไปกินบะหมี่ เสร็จปุ๊บ ก็สั่งอะไรเรียบร้อยนั่งกินทีนี้แบบร้านนี้มันน่าจะเป็นร้าน local ที่มันป๊อปมากอะคือมันเล็กๆนั่ง ได้แค่ตรงข้ามกัน2คนนั่งกินกับแม่2คน แล้วที่เหลือมันก็เป็นโต๊ะติดๆๆแบบแทบจะซ้อนขี่คอกันกินอยู่แหละ ก็เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปนั่งกินสักพักสั่งไปสักพักหนึ่ง เขาเอามาเสิร์ฟคือวันนั้นอ่ะแม่บอกจะไม่กินน้ำก็เลยสั่งแค่โค้กของเราเพราะเขากลัวปวดฉี่ ก็วางปึ้งเสร็จปั๊บ คนเด็กเสิร์ฟแม่งเอาน้ำร้อนมาเสิร์ฟเฮียคิดในใจ ร้านนี้แม่งบริการดีอย่างวะแม่งมีน้ำด้วยสงสัยเห็นแม่ไม่สั่งน้ำก็เลยเอามาแก้วหนึ่ง ก็กินไปกินกินไปเอ้ยเราขอกินเสร็จปุ๊บเอ้ยเรากินน้ำเยอะก็ขอแม่เติมน้ำหน่อยกิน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 กันจะเสร็จแล้ว สักพักแม่งมีคน local ผู้ชายมานั่งปึ้งข้างๆ แม่งนั่งอยู่ข้างๆสักพัก แล้วก็สั่งสั่งสั่งอะไรแหละแล้วก็นั่งกินกับแม่ไปสักพักปุ๊บของมันมาแม่งหยิบตะเกียบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จุ่มคนในน้ำร้อน หันมามองหน้ากับแม่แบบ มันก็กั้นขำแล้วก็เดินหน้าเจือนๆออกจากร้านไป อันนี้ก็เป็นแบบวีรกรรมเนาะ ของเราขำๆก็จริงๆไปทริปแหละมันก็จะมีอีกหลายวีรกรรมมาเล่าครับก็ถ้ามีโอกาสก็คงได้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่ง โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ